ไอ้ฟู่อะที่นายจะไปแข่งกับมันอะ
ไอ้นี่มันขี้โกง
ไอ้นี่พูดถึงไอ้ฟู่ที่มันยื่นยื่น
ใช่มันแชมป์ปีกายไงแชมป์คาราเต้โรงเรียนปีกายไง
อ๋อไอ้นี่
ไอ้นี่คบไม่ได้
ไอ้ฟู่เนี่ยนะ
ดู คบได้ที่ไหนไอ้นี่มันมีเพื่อนที่ไหนเล่า
มันก็คนดีคนหนึ่งแหละ
โอ้โห
นายอย่าไปหาเรื่องเขาแล้วกัน
โอ้โห
เอ้ยเขาไม่ใช่คนอย่างนั้น
โอ้โห
เชื่อไหม
ไอ้ฟู่คนอย่างมันเนี่ย
อืม
ไม่มีทางเรียนจบหรอก
โอ้ยจบได้ไงก็คนอย่างนั้น
โกงเพื่อนก็ปานนั้น
ไม่เอางานเอาการการบ้านก็ไม่ทำลอกแต่เพื่อน
ให้เพื่อนทำให้ลอกหมดทุกอย่าง
โอ้โห
มันมีเงินไงมันคิดว่าเป็นนักกีฬาดีเด่นของของโรงเรียนไง
นี่ถามจริงมันไม่ห่วงพ่อห่วงแม่มั้งเหรอที่ส่งมาเรียนเนี่ย
มันจะคิดที่ไหนเราคนในฟู่เป็นคนมีความคิดที่ไหนเรา
โอ้ไม่รู้เลยว่าพ่อ
คุยอะไรกันวะ
ผมก็มานั่งอ่านการ์ตูนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วเพราะเพื่อนชวนนั่งด้วย งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันผมไม่ไม่มีธุระอะไรผมกลับก่อนนะ
ไอ้อยู่ให้มีเรื่องก่อนให้กลับ
ผมไม่อยากมีเรื่องด้วย
เดินนี่ นี่
มีเรื่องแล้วมีเรื่อง
เออกี้พี่พี่เป็นอะไรไปอะ
หลับ
หลับเหรออืม
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไร
นี่นี่ฟูจัง
ฟูจัง
เนี่ย
หล่อจัง
รอ ทุกวันไม่ไม่เล่นคาราเต้
อ๋อคาราเต้
เล่นคาราเต้แล้วเวลาเราพักผ่อนเราจะไปที่ไหนกัน
คาราโอเกะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ไปคาราโอเกะเราก็ไปร้องเพลง
คาราบาว
เต้นไปเต้นมาเหงื่อมันออกเกิดการคันเราก็ต้องใช้
คาราไมาย
โอ้
แต่พอเราเต้นมากปวดหัวทำไงดีเนาะกินอะไร
คาราเซตามอน
แม่มันเนี่ย เกือบไม่ได้คาลาลาชัตตามอ
นั่งโง่
มีปัญหาเหรอ พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันระหว่างแกกับฉันคาราเต้เมื่อปีแล้วแกก็แพ้ฉัน
ก็แพ้เพราะแกโกงไง
โกไอ้
เฮ้ยอย่าทำอะไรเขาเลย
ผมจะมาเตะดังหักเลย เออ
โอ้แค่นั้นเขาก็ไม่มีหายใจแล้ว
แล้วปีเนี้ย ฉันก็ต้องเป็นแชมป์ พอฉันฝึกคาราเต้มาเยอะ พอฝึกคาราเต้เหนื่อยปั๊บเราก็ไปเที่ยว
คาราโอเกะ
ถ้าปวดหัวล่ะ
คาคาราเมลชั่น
คาราเมลชั่น ช้าๆ อะไรนะ
แหมมีบอกด้วยช้าๆดิเขาบอก
นี่อย่าไปกวนใจเขาดิเขากำลังโมโห
ทำไมอ่ะหืม
เออเออ ตบผมไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กล่องเขาไหมวะ
ฮะไม่ได้ข่าวแกเป็นเด็กใฝ่เรียนเหรอ
เออโอ้
ฮะ
โอ้ผมเจ็บผมอ่ะเฮ้ยช่วยหน่อยดิ
เราเราเห็นอยู่
เอา
โตไปอยากเป็นอะไรอ่ะหืม
เป็นผู้ใหญ่ โอ้ โอ้ดึงผมไหมเนี่ย โอ้ผมเจ็บนะครับเนี่ย
กล้าเหรอ
คากิ เอา ต่อยผมไม่ตายเลยเนี่ยเอาดิ
หาแต่เรื่อง
ฮะ นี่ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอเนี่ย
มานี่นี่
เออรังแกเราเนี่ย
เฮ้ย ฟู
อะไรคากิ
ฉันอยากบอกแกให้แกเลิกพฤติกรรมแบบนี้ซะไม่งั้นฉันจะสั่งสั่งสอนแกได้ไหมพรุ่งนี้แกอาจจะไม่ได้แข่งด้วยเพราะแกต้องแพ้ฉันอยู่ตรงนี้
ก็สั่งสอนเลยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ย
ไอ้เฮ้ย
โอ้ย
เล่นมันลูกพี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ใครมีโทรศัพท์ว่าถ่ายคลิปไว้หน่อย
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นเลือด
เฮ้ย
เอ็นแกขาดแล้ว
เฮ้ย
พรุ่งนี้อย่าลืมไปแข่งขันกับฉันแก
คากิเป็นไรเปล่า
สลับเอง
เอ้ยอย่าทำอะไรผมเลย
กราบฉัน
โอ้ยผมไม่กราบหรอกถ้าไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมก็ ไม่ไม่กราบหรอกครับ ไม่ใช่คนที่ผมรักนับถือผมก็ไม่กราบหรอกครับ
กราบ
ผมไม่กราบครับ เฮ้ยผมตายเลย จะลุกทำไม ลุกแล้วก็ไม่ช่วย
จะกราบหรือไม่กราบ
ผมไม่กราบครับ เฮ้ยไปทำเขาไหม เฮ้ย พูดจัง พอแล้วอย่าทำเขาเลยสงสารเขา